ควรนะ ก็ พอได้เหนื่อยแล้ว นี่เป็นด้านในนะครับ จะมีหลวงพ่อ โอ้ตาก็เข้าเหรอ
ก็ถ้ามันมีมันก็เข้า
อืม
มันแล้วแต่พี่มันไม่แน่นอนหรอก
เนี่ย ครับครับ
ครับนั่งเล่นนะวันหยุด
<laughs> ใช่ใช่วันอาทิตย์เนาะ
ครับผม
อ่า
นอนอยู่บ้าน
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์นะครับวันนี้ อยู่ที่อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีนะครับ จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศ นะครับด้านหลังผมนะครับเกาะลอยศรีราชานะครับ ก็ ตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงสะพานเกาะลอยนะครับ ก็ทางเข้า เกาะลอยนะครับก็ ความยาวของสะพานประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ อ่าเป็นเกาะเล็กๆนะครับอยู่ในอำเภอศรีราชาเนาะ ก็เนื้อที่ประมาณสามไร่นะครับสามไร่ของเกาะลอยนะครับก็มีท่าเรือ เอ่อเป็นเรือเมนะครับที่จะไป เกาะสีชังได้ด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านในครับ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศของสะพาน นะครับก็มี ชาวประมงชายฝั่งนะครับหาปลานะครับอันนี้ก็เป็นทะเลตอน เช้าตอนนี้ สายๆประมาณ เก้าโมงสิบนาทีแล้วนะครับนะเดี๋ยวเรา คงต้องขับรถเข้าไปนะครับด้านในนะครับไปชมบรรยากาศด้านในของเกาะลอยครับเดี๋ยวให้ชมทะเลก่อนนะครับอันนี้ก็ เป็นตัวเมืองศรีราชานะครับที่เห็นตึกสูงๆนะครับเนี่ยศรีราชามหานคร นะครับ อ่าก็ ตรงนู้นก็น่าจะเป็น แถวโรงพยาบาลสมเด็จ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเข้าไปดูภายในเกาะด้านในครับ อ่าก็ ตอนนี้ เข้ามาถึงแล้วนะครับนะเกาะลอยนะครับก็จะเห็น ป้ายเกาะลอยนะครับแล้วก็ข้างบนจะเป็นวัดเกาะลอยนะครับ นะเดี๋ยว เราเดินขึ้นไปข้างบนกันนะครับก็จะมีที่ สถานที่ทำบุญสังฆทานอะไรต่างๆนะครับเป็นวัดด้านบนนะครับเดี๋ยวเราเดินไปที่นั่นนะครับตอนนี้ก็ เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับก็มีชาวประมง นะครับตรงที่เห็นนั่นนะครับอ่า จะเป็นท่าเรือนะครับท่าเรือที่ไปเกาะสีชังนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา เดินไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับคนก็ เยอะหน่อยนะครับ รถก็เกือบเต็ม ก็ เอ่อก็เป็น จุดท่องเที่ยวจุดหนึ่งนะครับของชลบุรีนะครับ ก็ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาได้นะครับอยู่ที่อำเภอศรีราชา นะครับก็ ที่เป็นไฮไลท์นะครับก็จะเป็น วัดเกาะลอยเนาะนะครับด้านบนนะที่เห็นไกลๆนู่นนะครับแล้วก็ ที่หนึ่งก็จะเป็น เจ้าแม่กวนอิมหยกขาวนะครับต้องสักการะกันนะครับ อันนี้ก็เป็น จุดวงเวียน นะครับ สวนสาธารณะ เกาะลอย ครับ ก็เมื่อก่อน เอ่อเมื่อก่อนเนี้ยเมื่อ ห้าหกปีที่แล้วนะครับก็ ตรงนี้เคยเคยเป็น สถานที่เขาเลี้ยง เต่าทะเลนะครับแต่ทุกวันนี้ น่าจะเอาออกไปแล้วนะครับ น่าจะไม่มีละ โอเคเดี๋ยวเราเดินลัด ลัดรอบไปนะครับเดี๋ยวไปขึ้นวัด วันนี้วันอาทิตย์ก็รถจะเยอะหน่อยนะครับ ถ้ามาจอดด้านในก็ไม่มีที่จอดละเมื่อกี้ผมจอดไปตรงริมถนน ตรงสะพานเกาะลอย นะสะพานที่จะไปเกาะสีชังนะครับ ไปลงเรือตรงบริเวณนั้นนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไป บนวัดเกาะลอยก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยลงมา อันนี้ บรรยากาศโดยรอบนะครับเนี่ยก็มี สวน หินซุ้มต่างๆนะครับก็ มานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับแล้วก็มี ชายทะเล ตรง มุมติดทะเลนะครับก็สามารถมองมองเห็นวิวทิวทัศน์ ตึก ของอำเภอศรีราชาได้อย่างชัดเจน อ่าเนี่ยครับนี่เมื่อก่อนนี้เป็น บ่อนะเลี้ยงเต่านะครับเต่าทะเลเดี๋ยวนี้น่าจะย้ายไปหมดแล้วนะครับเนี่ย เป็นบ่อร้างนะเมื่อก่อนเคยมาซื้อ อาหารเลี้ยงเต่าอยู่นะครับแต่ทุกวันนี้ไม่มีละนะครับ ไม่มั่นใจว่าย้ายไปที่ไหน นี่ครับ วัด วัดเกาะลอยอยู่ด้านบนนะครับนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นขึ้นไปข้างบน ตอนนี้ให้ดูรอบๆก่อน ตอนนี้ไม่มีเต่าแล้วนะครับเนี่ยเป็นปลา นี่ที่เห็นปลานะครับ เต่าไม่มีแล้ว ก่อนบริเวณนี้ก็จะขาย อาหารเต่านะครับ คอยบริการนักท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้ก็ไม่เหลือแล้วเหลือเป็นปลา น่าจะเป็นปลาคาร์ฟนะ ปลาคาร์ฟ อ่านี่ก็บริเวณรอบๆของบริเวณวัดเกาะลอยนะครับ ก็มีทางเดินร่มรื่นนะครับเนี่ย รื่น เมื่อก่อนเคยตรงนี้เคยมีน้ำตกนะครับอันนี้ ไม่ได้ใช้งานแล้วปิดไปแล้ว เป็นน้ำตกเทียม อืม ก็มีร้านขายของ สักการะบูชา เป็นอาสมนะกุมารพัฒน์ ครับอันนี้ก็ เป็นซุ้มวัดเกาะลอยนะครับศรีมหาราชาเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกัน แล้วก็จะเป็นบันได ขึ้นไปก็ไม่มั่นใจว่ากี่ขั้นอ่ะก็สูงพอสมควรนะ ก็ พอได้เหนื่อยแล้ว เวลาเปิดนะครับก็เปิดหกโมง ปิดสิบแปด นี่ครับทางขึ้นด้านบน อยู่ข้างๆก็จะเป็นกุฏิ ของพระสงฆ์นะครับ ไม่ค่อยสูงครับ แต่เหนื่อย ตรงก็มีของขาย เป็นวิหารพระครูปริยัติ วราธรนะครับ หลวงพ่อผิว ด้านบนก็ เหนื่อยแล้ว ก็มีที่ถวายสังฆทานนะครับมีชุด สังฆทานขายพร้อมเสร็จสรรพ ตรงนี้ครับบริเวณทำสังฆทาน อ่ะอันนี้มุมนี้ก็จะเห็นทะเลนะครับเนี่ย อ่าอำเภอศรีราชา อ่านี่เป็นทะเล โอเคไปต่อครับ ทำบุญเสร็จแล้วก็มาตีระฆังได้นะครับเนี่ย นักท่องเที่ยวก็มีมาบ้างนะครับ ก็ไม่นานแน่นเท่าไหร่ ยังเช้าอยู่ อันนี้บริเวณโดยรอบนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านล่างนะครับเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ หยกขาวนะข้างล่างนะครับ แล้วตรงบริเวณนั้นก็จะเป็นท่าเรือ เรือเมนะครับที่จะไปเกาะสีชังนะครับครับ มีรถจอดได้เยอะนะครับ โอเคด้านบน ไปชมวัดเกาะลอยศรีมหาราชานะครับ บริเวณด้านบนนะครับ อ๋อตรงนี้ทางตัน <laughs> เดี๋ยวไปทางนู้นครับ ไปผิดทาง วิวช่วงเช้าๆก็จะสดใสนะครับ สวยเลยทีเดียว อันนี้เป็นวิหาร วิหารด้านในนะครับ เดี๋ยวให้ชมวิหารด้านในนะครับ นี่เป็นด้านในนะครับ ก็มีหลวงพ่อทันใจนะครับ ขึ้นมากราบไหว้กันได้นะครับ ด้านบน ถ้าดูตามประวัตินะครับก็ วัดนี้ค่อนข้างจะเก่าแก่มาก นะครับราวพศสองสี่สี่สองนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะเก่ามาก โอเคเดี๋ยวเรา ลงไป ด้านล่างนะครับไปดู บริเวณรอบเกาะเดี๋ยวลงทางมันมีสองทางนะครับอีกทางลงหนึ่ง มีบันไดลงอยู่อีกด้านหนึ่ง ต้องลงทางเดิมนะครับอีกทางหนึ่งน่าจะปิด ผู้คนก็เริ่มทยอยทยอยขึ้นมาแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวขึ้นมาไหว้ พระกันนะ ด้านบนวัดเกาะลอยนะครับ
วัดพระไอ้นี่ไงวัดวัดบางพระไง ฝังนิมิตปวดขา
อันนี้ก็เป็นทางซุ้ม จัดไว้ให้ นักท่องเที่ยวได้เดินชมนะครับ เป็นอุโมงค์ดอกไม้ สวยๆ อันนี้เป็นด้าน ด้านหลังนะครับด้านหลังของ เจ้าแม่กวนอิมหยกขาวนะครับก็ นะก็มาสักการะกันได้นะครับ นี่ครับ เป็นคล้ายๆเก๋งจีนนะครับเก๋งจีน น่าจะเรียกเก๋งจีนเนาะเราไม่รู้จัก น่าจะเป็นเก๋งจีน นะฮะ เราเดิน รอบนี้นะครับก็ ก็คง จบคลิปประมาณนี้เนาะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆตรงนี้ก่อน เพราะว่า พื้นที่ก็ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะครับก็ประมาณสามไร่เนาะสามไร่นะเดินแป๊บเดียวก็ น่าจะรอบเกาะแล้ว ก็มี นะถ้าใครแวะมานะครับก็สามารถมา พักผ่อนหย่อนใจได้นะครับเนี่ยพาลูกหลานมานั่งเล่น ตอนเย็นๆนะครับถ้ากลางวันแดดจะร้อนหน่อย เย็นๆบ่ายๆแดดร่มลมตกนะครับอันนี้ก็มีนักตกปลา มา พาลูกหลานมาวิ่งเล่นนะครับเมื่อก่อนนี้ก็สมัย ผมมาอยู่ศรีราชาใหม่ๆนะครับประมาณ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยมาประจำครับเกาะลอย ไม่นึกไม่ออกที่ไหนก็มาเกาะลอยนะครับเพราะเมื่อก่อนผมพักอยู่ศรีราชา ก็จะมาบ่อยอ่าเนี่ยเมื่อกี้วัดที่เราลงมาจากด้านบนนะครับเนี่ย วัดเกาะลอยที่เราลงมา จริงๆเราขึ้นอีกฝั่งหนึ่งจะลงอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะแต่ พอดีผมไม่เห็นทางลงเมื่อกี้นั้นเขาน่าจะปิด ให้ขึ้นลงทางเดียว นี่ครับ อำเภอศรีราชาที่เป็นตึกสวยๆนะ ตึกสวยๆสูงๆนะครับ สวัสดีครับพี่ <laughs> ได้ไหมครับ
ยังเลยครับ
<laughs> ส่วนใหญ่ปลาอะไรพี่เนี่ย
ตีพวกกุเลาพวกสากอะครับ
อ๋อโอ้ตาก็เข้าเหรอ
ก็ถ้ามันมีมันก็เข้าอะพี่
อืม
มันแล้วแต่พี่มันไม่แน่นอนหรอก
เนี่ย ครับครับ
ครับนั่งเล่นนะวันหยุด
<laughs> ใช่ใช่วันอาทิตย์เนาะ
ครับผม
อ่า
นอนอยู่บ้านเปลืองไฟ
<laughs> ตรงนี้อากาศดีเนาะ อันนี้พี่ก็มาตกปลาเนาะครับขอบคุณครับพี่ อ่าเมื่อกี้ ความจริงจะต้องลงตรงนี้ได้เนาะเขาน่าจะปิด เมื่อกี้ผมไปขึ้นทางหน้านะครับ นะครับ เออตรงนี้ปิดจริงๆด้วยนะครับที่ลงมาไม่ได้ นี่เป็นด้านหลังด้านหลังเกาะ ของวัดนะ เออด้านหลังของวัดเอ้ยความจริงต้องเป็นด้านหน้าเมื่อกี้เราไปขึ้นด้านข้างเนาะ อ่ะก็พาเพื่อนๆเดิน เกือบรอบแล้วตรงนี้นะไม่ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว โอเค เพื่อนชมวิธีนะครับ อ่าตอนนี้ก็เดินมารอบเกาะแล้วนะครับรอบเกาะแล้ว อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่จอดรถนะครับ ก็กว้างขวางนะครับขนาดกว้างขวางนี่ตอนนี้ก็เต็มแล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้เก้าโมงครึ่งนะเก้าโมงครึ่งแล้วเต็มแล้ว เต็มแล้วนะครับ คิดว่านักท่องเที่ยวน่าจะไปเกาะสีชังกันเยอะนะ รถจอดเยอะแต่ว่าไม่มีคนเดินในเกาะลอยเดินน้อยนะครับเดินน้อยแต่ว่า รถจอดเต็มแล้วแสดงว่าต้องไป เกาะสีชังกันเนาะ ไปขึ้นท่าเรือตรงที่ผมบอกเมื่อกี้ อ่ะโอเคเราก็มาตรงจุดเริ่มต้นแล้วนะครับก็รอบเกาะพอดี อ่าครับก็โอเคครับก็ คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็ เอ่อ มาเพื่อพาเพื่อนมาชมบรรยากาศ นะครับ เดินเที่ยวบรรยากาศรอบเกาะลอยอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ ก็คือได้ไป ไหว้พระ ด้านบนเนาะเป็นวัดเกาะลอยนะครับ ศรีมหาราชา โอเคครับท่านผู้ชมนะครับก็คงปิดคลิปประมาณนี้นะครับก็ รบกวน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องบุญส่งไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ